ทีนี้นะครับผม ไปไม่อยากให้เสียเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมของก่อนนะครับ ควรเตรียมยาไปด้วย 2 คือถ้า stamina ลดจนเราเหนื่อยนะฮะถ้ามันเหลือน้อยนะครับ จะทำให้เราเหนื่อยเกินไป แล้วก็ไม่สามารถที่จะวิ่งหรือว่าฟันศัตรูได้นะครับ เราก็ต้องเตรียมเนื้อไปด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเราอยากจะเก็บของระหว่างทางนอกเหนือจากของที่ หัวหน้าหมู่บ้านหรือเจ้าของ quest เนี่ยร้องขอนะครับ เราก็สามารถที่จะเก็บได้แต่ต้องเตรียมอุปกรณ์ไปด้วยนะครับ ไม่เหมือนกับในฟาร์มนะครับ อย่างเช่นถ้าเราเคาะแร่ไม่ต้องมีอะไรนะครับ เราก็สามารถเคาะแร่ได้ แต่ถ้าเราไปใน quest นะครับ เราต้องมีของ อุปกรณ์หรือ tool นะครับ ไปช่วยในการเคาะแร่หรือจับแมลงนะครับ สมมุติอย่างเช่นผมเอาอย่างเดียวแล้วกัน เพราะว่าเงินอาจจะไม่พอนะครับ ผมซื้อนะครับ โอเคมี herb นะครับ แล้วก็ potion นะครับ ผมซื้อ potion ไปก่อนเลยแล้วกัน เอาไปสัก 10 นะครับ เท่าไหร่นะครับ เป็นเงินเท่าไหร่600อู้ เดี๋ยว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  เงินนี้ไม่ค่อยมีอยู่ เอาไปสัก 5 ก่อนแล้วกัน 300 โอเค ทีนี้ cool drink hot drink นะครับ hot drink เนี่ยคือถ้าเราไม่ได้ใส่ชุด เครื่องแต่งตัวอย่างนี้นะครับ ที่มี skill กันความหนาวนะครับ เราจะหนาวสั่นและทำให้ stamina ลดเร็วขึ้นนะครับ ก็ ถ้าใครไม่ได้ใส่ชุดเริ่มต้นนะครับ หรือไม่มี skill ที่กันความหนาวนะครับ ก็ควรซื้อไปด้วยนะครับ ทีนี้ iron pickaxe ตัวนี้นะครับ ก็คือ เป็นเหมือนกับเป็นขวานที่ใช้ขุดเจาะแร่นั่นเองนะครับ ขวานเจาะแร่เคาะแร่นะครับ ก็ iron pickaxe เนี่ยไม่ต้องไปซื้อนะครับ มันถูกเกินไปแล้วมันก็เคาะไม่กี่ครั้งมันก็จะหักแตกเสียหายได้นะครับ แล้วก็ใช้งานไม่ได้ เราก็ซื้อไปเป็น pickaxe ธรรมดานะครับ ถ้าเราซื้อไปทั้งหมดก็จะแพงเกินไปนะครับ เพราะตั้ง 160 เงินเราก็ไม่ค่อยมี ผมเอาไปแค่ 3 อันก็พอนะครับ โอเค มานี่นะครับ bug net ตัวนี้นะครับ เป็นตาข่ายจับแมลงนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปจับแมลงด้วยก็ซื้อไปด้วยนะครับ ผมก็ซื้อไปสักหนึ่งอันก็พอนะครับ ฮะ worm นะครับ worm นี้เอาไว้ตกปลานะครับ ก็ถ้าใครจะไปตกปลาด้วยก็เอาไปด้วยนะครับ เพราะว่าเรามีเวลาทำ quest 50 นาทีนะครับ ก็ ตก ได้ตามจำนวนของ worm นะครับ สูงสุดได้ 10 อันนะครับ ผมเอาไป 10 อันก็ได้ 200 เอง โอเค นะครับ อย่างอื่นก็ ยังไม่ได้ใช้ตอนนี้อ้อมีบาร์บีคิวตัวนี้ด้วยนะครับ แต่รู้สึกว่า ตัวนี้เอาไว้ย่างเนื้อนะครับ เราจะได้ raw meat มาก็คือเนื้อสดมานะครับ เวลาเราฆ่าพวกโปโป้ที่มันเป็นแบบช้างอะไรเงี้ย เดี๋ยว ไม่ซื้อดีกว่า ยังไม่ซื้อดีกว่า โอเคนะครับ แพงไปนะครับ โอเค ไปเลย ออกไป quest แล้วกัน ไป